ไ,ไม่ด้ยเฮ้ยใครปลาะเบอดครับมัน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 เจอหน้าแล้วเห,าหาเห็นแล้วกลกลไ,กลไกลๆกลหนึ่งห้าห้านู้นไงใกล้พี่ผมเจอผมเจอหนึ่งห้าห้าอยู่ฝั่งนู้นนี่แอตเลสุดเหือนมนขึ้นเขาด้วยใช่ใช่ผมว่ามันต้องขึ้นเขา

Help me ทันไหมทันไหมทันไหม